มาถึงรอบบ่าย แนวกินแนวอยากหลายหลายพุ่นอ่ะ
5-0
จักยังเป็นยังแน่
มาลุ้นกันว่าทีมจะตีไข่แตกหรือเปล่า
หลายค่ะอันนี้น้ำแข็งบด แนวกินแนวอยากแบบบุฟเฟ่ผู้ได้น้ำตาลตกก็มากินนี่บัก
ขนมหลาย
โม่ขนมกะหลาย
แสงทองเอพีนำตอนนี้ 6-0
เฉากล้วยก็มีน้ำตาลมีโอ้ยเพิ่นเฮ็ดดีคักบ้านเฮ็ดดี
สำหรับผู้ที่อัดฉีดตอนนี้คิดหนักแล้ว
แล้วสิกินหยังอยู่นี่ข่อยว่ามันพระวัดป่า ได้เลือกกิน บุฟเฟ่ตำบักหุ่ง
ใครเตะเข้าครับลูกเมื่อกี้
ก็มี เลือกเอาว่าสิเอาหยังพุ่นพริกสดพริกแห้งมีหมดเลยพุ่นอ่ะ
โอ้โห
เห็นบ่พุ่น พุ่นลูกชิ้นก็มี จัดไป ไข่เจียวก็มีทำสดๆใหม่ๆที่สำคัญ signature ที่ขาดบ่ได้ เดี๋ยวขอปิดไปก่อน ขนมจีน
ยิงจากหน้าประตูของทีม
น้ำนัวอันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้ม
ไปกินน้ำนัวของเจดิ
ของดีๆมากินมากิน
แซ่บปะ
แซ่บอยู่
เอ้าคือมีสองน้ำ
อันนี้น้ำกะปิ
กะปิกับไอ้นี่กะปิกับปลาร้า
กะปิกับปลาร้า เอาเลยเอาเลย กินกินกิน
กินเลยกินเลย รอเอารถก่อน เอามาแล้ว สวยจังเลยส่งให้ด้วย
ถึงทีมส่งมาที่
เพีย แล้วมันผัก มันบุฟเฟ่เบิดพี่
ยังไงหรือเปล่าตีไข่แตกหรือเปล่ามาลุ้นกันส่วนนี้อยู่
เห็นบ่
ที่กลางสนาม
number one นี่เลย ชินจูครีมของเราก็มา วันนี้
บอลยังอยู่ที่ทีม โบสิงห์
ก่อนสิละลายคือเบิดอายุก่อนเพราะฉะนั้นแล้วฮะ
เอ๊ะ
อันนี้ก็มีพราวชามิ่งบรรยากาศพี่น้อง หน้างานสามารถมาซื้อได้สอบถามราคากันได้พราวชามิ่งพราวคอฟฟี่ แล้วก็
ของแสงทอง
โลชั่นโตเกียวกันแดด SP แป้งคีโอคุกกี้มีเบิร์ด เลือกเอาเลย <laughs> เอาตื่นเต้นในการขาย ไม่โศกเศร้า มีบทบาทตลอดเป็นไงแม่ทีมเจ้าชนะไป
โอ้ยยังไม่ผู้ใดอ่ะกล้าแข่ง
ถ้าได้บอลยิงน่าจะเป็นประตู
คุยได้เหรอ คุยค่ะคุยแน่
เจอกันเลยทีมกับเทย
เออ แม่ยุ่ยเพิ่นถามแม่ยุ่ยเพิ่นดิ เพิ่นถามแม่ยุ่ยแข่ง เกือบไม่ยังไงมาเกาเฮียนเลย เกือบมาลั่นยาพี่น้อง คู่ละเท่าไหร่ก็9,000แต่มันเบาดีดีเนาะ เบาดีดี คู่ละ9,000
จะได้บวชหรือเปล่า
สตาร์ท
ยิง
สุดยอด มันเบา
ส่งต่อให้บอลที่ยังส่งต่อให้บอลหรือ
นี่เลย
ยังอยู่หน้าประตูของเจ้าหน้าที่
คนน่ะคนน่ะ
ตอนนี้บอลอยู่ที่เพลงนี้ออกหรือเปล่า
คนน่ะ คน
น้องแพ้ยังไง
นี่เลยบรรยากาศพี่น้องอยู่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี
ออกไปแล้วหรือฟาวก็ไม่รู้
ทีมดาราก็มีทีมนักแสดงทีม
ฟาวของแสงทอง
จากทางเพลงพินจากโอ้ยมือนี่หลายมือนี่หลายมือนี่หลาย
ทีมได้หนึ่งลูก
สุดยอดกันเลยทีเดียว เอากินกับบุฟเฟ่เลือกกินเอาเลยฟิตแฟนคลับมากกันเลือกกินเอาสิกินยังนี่เลยนะคะบรรยากาศ
จะตีหรือจะส่งให้เพื่อน
อันนี้กินบ่เศร้าจากเกีย คุณอ่ะ
เตะเอง